เกิดมาเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะมีส่วนของภูมิคุ้มกันไม่จำเพาะอยู่เยอะนะภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น innate immunity ซึ่งเรียกว่ามีมาตั้งแต่เกิดร่างกายปกติตอนนี้เราก็มีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะ active หรือไม่ active ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับภูมิคุ้มกันจำเพาะก็ประกอบด้วยเซลล์เยอะแยะหลายชนิดเลยนะครับผมเอามายกตัวอย่างให้ดูยกอย่างเช่น basophil eosinophil neutrophil mast cell นะรวมถึง natural killer cell หรือที่เรียกย่อๆว่า เอ็น เค cell นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับตัว เอ็น เค cell หรือ natural killer cell เนี่ยภาษาไทยก็แปลว่าเซลล์เพชฌฆาต ชื่อดูโหดมากนะฮะมันเป็นเซลล์ที่เรียกว่าพร้อมจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะครับจริงๆแล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นเซลล์ที่เวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเขาพร้อมจะเข้าไปจัดการละด้วยการที่เข้าไปเขมือบบ้างนะเข้าไปปล่อยสารเคมีส่วนตัวนะจากเซลล์เพื่อไปย่อยสลายเซลล์ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆนะครับร็อกซ์เบอร์กี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่เราไม่คุ้นเคยแต่จริงๆแล้วเขาคือผลของกุหลาบป่านะครับเป็นพืชพื้นถิ่นของประเทศจีนนะครับร็อกซ์เบอร์กี้มีงานวิจัยว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันโดยการเพิ่มการทำงานของเซลล์เพชฌฆาตได้จำได้ไหมฮะ เอ็น เค cell Natural Killer Cell ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรามันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วยังช่วยเสริมการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระภายในเซลล์ของเราด้วยนะครับเป็นหนึ่งงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆนะ sea buckthorn มีงานวิจัยว่าช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้นะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะทำงานเมื่อมีไวรัสหรือแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายนะครับ